คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกเล่า ห้า โรคที่ผมไม่อยากเป็น และผมก็คิดว่าเป็นโรคที่รุนแรงมากๆเลย จะมีโรคอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมบุรินทร์จันทร์วิชัยนะฮะเจ้าของเว็บไซต์ บุรินทร์ออนไลน์ ดอท เน็ต ศูนย์รวมข้อมูลเกี่ยวกับคนที่รักสุขภาพนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาคัดสรร ห้า โรคที่ผมไม่อยากเป็นมากๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นโรคที่มันรุนแรง และส่งผลกระทบต่อร่างกายเนี่ยสุดๆไปเลย นี่คือความคิดเห็นของผม ผมไม่ได้เอามาจากสถิติ ผมไม่ได้เอามาจากวิจัย ไม่ได้เอามาจากอะไรนะครับ แต่ผมเอามาจากประสบการณ์ที่ผมเคยสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีอาการโรคเหล่านี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่มันรุนแรงมันร้ายกาจทั้งนั้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็ง แต่เชื่อไหมครับว่าโรคมะเร็งไม่ได้ติดโผ ห้า อันดับนี้นะครับ แล้ว ห้า อันดับนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยดีกว่า แต่นิดนึงครับ ผมไม่ได้เรียงลำดับจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยนะครับ อันนี้คือไล่ไล่มาเฉยๆ ไม่ได้มีนัยยะเกี่ยวกับตัวเลขลำดับก่อนหลังนะครับตัวแรกเลยครับ โรคที่เกี่ยวกับตับครับ ถามว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าน่ากลัว ข้อที่หนึ่งครับ โรคตับมักจะไม่แสดงอาการ ที่จะส่งผลทำให้เราตัดสินใจไปหาหมอไปตรวจร่างกาย ซึ่งเนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวครับ มันเป็นโรคภัยเงียบที่มันเก็บอยู่ลึกๆ ถ้าเกิดมันไม่รุนแรงจริงๆ มันจะไม่แสดงอาการครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นโรคตับ แล้วรู้ว่าตัวเองเป็นโรคตับหลังจากไปตรวจกับคุณหมอเนี่ย ส่วนมากแล้วจะถึงระยะที่แบบโหรุนแรงมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นไขมันพอกตับ ตับแข็ง ตับอักเสบ หรือเป็นมะเร็งตับ มันไม่ค่อยแสดงอาการให้เราได้สัมผัสหรือรู้สึกอะไรบางอย่าง นี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัว ข้อที่สองนะครับตับเนี่ยถือว่าเป็นศูนย์กลางหลักของร่างกายอีกชนิดหนึ่งนะครับ อาหารการกินทุกอย่าง การควบคุมระบบฮอร์โมน การควบคุมระบบสารอาหารในร่างกายทั้งหมด มันอยู่ที่ตับนะครับ ตับทำหน้าที่เก็บกับอาหาร manage บริหารจัดการ และผลิตสารอาหารให้เพียงพอต่อร่างกาย ถ้าเกิดตับมีปัญหาปุ๊บ ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้มไปหมดเลยเนาะ และถ้าเกิดมีอาการตับวายขึ้นมาเราจะเสียชีวิตภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง นี่คือความน่ากลัว ข้อที่สามครับ ถ้าเกิดว่าระบบตับมีปัญหา มักจะเกิดอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงตามมา ไม่ว่าจะเป็นระบบฮอร์โมนที่ล้มเหลว ไม่ว่าจะเป็นการผลิตลิ่มเลือดที่ล้มเหลว หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ระบบเลือดของเราอุดตันเกิดลิ่มเกิดนิ่ว มันไปอุดตันในจุดตรงไหนตรงนั้นก็คืออวัยวะตายเลย ถ้าไปอุดตันในหัวใจ หัวใจวายตายอย่างแน่นอน มันจะเกิดลิ่มเลือดที่เพิ่มขึ้นมาแบบหนักๆมาก จนบางครั้งเนี่ยมันสามารถไปอุดเส้นเลือดใหญ่ได้เลยนะครับ ซึ่งผมเคยเห็นประสบการณ์หลายๆท่านที่เสียชีวิตเพราะลิ่มเลือดไปอุดในเส้นเลือดใหญ่ที่เป็นเมนหลักด้วยซ้ำ คิดดูสิครับว่าลิ่มเลือดต้องมากขนาดไหน ซึ่งพอย้อนกลับไปดูทบทวนเคสเนี่ย ส่วนมากแล้ว มักจะเกิดเพราะตับมีปัญหา อาจจะเป็นไขมันพอกตับตับวาย หรือเป็นมะเร็งตับ นอกจากนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าตับมีปัญหาปุ๊บ สมดุลของเกลือ สมดุลของเลือด สมดุลของน้ำ หรือแม้กระทั่งสมดุลของน้ำตาล มันจะล้มเหลวไปเลย ก็จะส่งผลทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักขึ้นไปด้วย ระบบทุกอย่างรวนหมดครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า โรคที่เกี่ยวกับตับเนี่ยมันน่ากลัวมากๆ มันไม่เคยเตือนเราก่อนครับมันไม่ให้โอกาสเราก่อนเลย รู้ปุ๊บก็ถึงขั้นหนักแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เพื่อนๆยังไม่เป็นโรคตับ ก็ดูแลตับให้ดี และสังเกตตัวเองนะครับ ถ้าเกิดเราผิวขาวขึ้น ออกไปในทางเหลือง เนี่ยต้องไปตรวจเลยครับ ผิวเหลือง ตัวเหลือง ตาเหลือง นี่คืออาการเริ่มแรกของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับครับ โรคที่สองครับ โรคเลือด โรคเลือดในร่างกายถามว่าทำไมถึงน่ากลัว เพราะระบบเลือดมันคือแม่น้ำสายหลักของร่างกาย ระบบเลือดเป็นยังไงร่างกายเป็นอย่างนั้นครับ ด้วยความสำคัญของเลือดที่มันจะต้องนำสารอาหารและอากาศเนี่ยเข้าไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆของร่างกาย ถ้าเกิดระบบนี้มีปัญหาขึ้นมาบรรลัยแน่นอนนะครับ ซึ่งระบบเลือดจะมีอยู่สอง step ด้วยกัน อันที่หนึ่งคือเม็ดเลือดแดง อันที่สองคือเม็ดเลือดขาวเอาเม็ดเลือดขาวก่อนเพราะมันสั้นๆเนาะ เม็ดเลือดขาวเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน ถ้าระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่ดี มันก็เหมือนประเทศที่ไม่มีทหารนะครับ ข้าศึกก็โจมตีได้ได้ทุกทิศทาง เกิดโรคแทรกซ้อนได้อย่างง่ายดายมากๆเลย จริงไหม ส่วนเม็ดเลือดแดงครับ ถ้าเม็ดเลือดแดงมีปัญหา การลำเลียงสารอาหารมันก็จะมีปัญหาครับ มันจะมีสองอย่างก็คือเลือดจางกับเลือดข้นจริงไหม เลือดจางเนี่ยมันก็เปรียบเหมือนกับรถบรรทุกที่บรรทุกสารอาหารน้อยคัน เซลล์ต่างๆในร่างกายมันก็จะดูดซึมสารอาหารได้ไม่เพียงพอ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นโรคจางมักจะเกิดอาการเหนื่อยเพลียอ่อนล้าได้ง่าย เพราะสารอาหารมันไม่เพียงพอยังไงล่ะ หรือแม้กระทั่งพอเราตอนนอนก็จะชอบสะดุ้งตื่น ตื่นขึ้นมาในกลางดึกแล้วก็นอนหลับยาก ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่าพอเราเราหลับเนี่ยหัวใจเราจะเต้นช้าลง เพราะอยู่ในโหมดของการพักผ่อน เมื่อหัวใจเต้นช้าลง ประกอบกับเม็ดเลือดแดงที่น้อยอยู่แล้ว ทำให้การลำเลียงสารอาหารเป็นไปได้อย่างช้าลงน้อยลง เซลล์ต่างๆก็จะเลยรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันขาดอากาศ ฉันขาดอาหาร เพราะฉะนั้นมันก็จะกระตุ้นให้เราตื่นขึ้นมา ทำให้เรานอนหลับยาก ทำให้เราหลับไม่ได้ เพราะถ้าเกิดหลับปุ๊บ เลือดมันก็จะวิ่งช้าลง ร่างกายไม่ต้องการให้เลือดช้าลง มันก็จะพยายามทำให้เราตื่น ตื่น ตื่นอยู่นั่นเอง พอเวลาเกิดเหตุการณ์นี้ นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ มันก็จะทำให้เราอ่อนล้าอ่อนเพลียมากขึ้น อันต่อมาคือเลือดข้นครับเลือดข้นหนืดเกินไป มันก็เหมือนกับเลือดของเราที่เป็นโคลนนะครับ ทุกอย่างมันจะหนืดหมดเลย มันจะฝืดหมด ทำให้การไหลเวียนของเลือดของเราเนี่ยมันไม่โฟลว์ มันไหลเวียนได้ไม่ดี พอไหลเวียนได้ไม่ดี ถึงแม้ว่าเราจะหายใจเอาอากาศเข้าปอดไป แต่อากาศเหล่านั้นมันไม่ถึงอวัยวะส่วนต่างๆเนี่ยครับ ก็จะทำให้ร่างกายเราเสื่อมไวมากขึ้น แล้วเรื่องที่เซลล์ต่างๆได้สารอาหารไม่เพียงพอ ก็จะทำให้ระบบต่างๆเนี่ยทำงานได้ อย่างไม่เต็มที่ พอทำงานได้อย่างไม่เต็มที่มันก็จะเกิดปัญหาอื่นๆตามมา เป็นโรคแทรกซ้อนไม่รู้จบ ไม่รู้แหละว่าเพื่อนๆจะจั่วโดนโรคไหนก่อนเป็นโรคแรก เพราะฉะนั้นระบบเลือดเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ซึ่งเรื่องระบบเลือดเนี่ยผมรวมถึงโรคหลอดเลือดตีบ หลอดเลือดแตก หลอดเลือดตัน อีกด้วยนะครับ ไขมันในเส้นเลือด คอเลสเตอรอลที่สูงเกินไป โรคความดันสูง โรคความดันต่ำ อันนี้คือโรคระบบเลือดหมดเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดโรคระบบเลือดมีปัญหาเนี่ย เรามีโอกาสเสียชีวิตได้ทุกวินาที ถ้าเกิดหลอดเลือดตีบแตกตันในหัวใจ หัวใจวายครับ ถ้าตีบแตกตันในสมองก็น็อกไปเลย ถ้าไม่ตายก็พิการ เห็นไหมครับว่าระบบเลือดเนี่ยมันสำคัญครับ เราสามารถที่จะเสียชีวิตได้ในวินาทีต่อไปก็ได้นะครับ ผมก็เลยตั้งว่าโรคนี้เป็นโรคที่น่ากลัวอีกชนิดหนึ่งครับ ข้อที่สามครับ โรคเกี่ยวกับหัวใจ อันนี้มันสอดคล้องกับเรื่องระบบเลือดครับ หัวใจต้องเต้นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บอยู่ตลอดเวลา โรคหัวใจเนี่ยก็อย่างเช่น หัวใจวาย หัวใจขาดเลือด ความดันสูง ความดันต่ำ เต้นไม่เป็นจังหวะลิ้นหัวใจรั่ว มันไปสำทับกับโรคระบบเลือดนี่แหละครับผม เพราะหัวใจมันจะต้องสูบฉีดเลือดใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย เราก็อาจจะเสียชีวิตได้ เลือดไม่เดิน เพราะน้ำเลือดเราเนี่ยมันไหลเองไม่ได้ มันจะต้องมีตัวปั๊ม แล้วถ้าเกิดตัวปั๊มนี้ไม่ทำงานปุ๊บ ทุกอย่างมันชะงักหมดเลย อย่าลืมนะครับ หัวใจเป็นเมนหลักของระบบเลือด และหัวใจก็เป็นก้อนเนื้อชนิดหนึ่งนะครับ ที่จำเป็นที่ต้องมีการนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของหัวใจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลอดเลือดหัวใจมันขาดเลือดขึ้นมาหัวใจวายได้เลยนะฮะ แล้วการที่เราเกิดหัวใจวายเนี่ยเราก็สามารถตายได้ทุกขณะจิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโรคหัวใจจึงเป็นโรคที่น่ากลัวมากๆ ถ้าเกิดว่าวันนี้ใครเป็นโรคหัวใจต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ เราอาจจะเสียชีวิตได้ทุกๆวินาที โรคที่สี่ครับโรคเบาหวาน เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยโรคเบาหวานน่ากลัวขนาดนั้นเหรอ ใช่ครับผม ยิ่งปัจจุบันที่ผมไปดูสถิตินะครับ คนเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆครับ เกิดจากน้ำตาลนี่แหละ น้ำตาลคือสารพิษชนิดหนึ่งครับ จริงๆอ่ะน้ำตาลเนี่ยร่างกายของเราจำเป็นต้องใช้ครับ แต่จำเป็นต้องใช้เพียงแค่ ยี่สิบหก กรัมต่อวัน หรือ หก ช้อนชาต่อวันเท่านั้นเอง แต่ส่วนใหญ่แล้วเรากินมากกว่านั้นเยอะมากๆเลยจริงไหม มันก็เลยไม่แปลกเลยครับที่คนสมัยนี้เนี่ยเป็นโรคเบาหวานกันสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแบบรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม ถามว่าโรคเบาหวานน่ากลัวยังไง โรคเบาหวานเกิดจากที่น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันมีปริมาณที่สูงมากขึ้น แล้วน้ำตาลปริมาณที่สูงนี่แหละ มันคือสนิมชนิดหนึ่งของร่างกายครับ มันไปจับตรงไหนตรงนั้นเสื่อมทันที ถ้าเกิดว่าน้ำตาลมันอยู่ในกระแสเลือด นานเข้านานเข้าหลอดเลือดของเรามันก็จะแข็งตัวมันก็จะไม่ยืดหยุ่นเปรียบเสมือนยางที่เอาไปตากแดดทุกวันทุกวันมันจะแข็งตัวใช่ไหมฮะไม่มีการยืดหยุ่นมีแต่เพียงแค่อยู่ได้กับขาดผึงเลยจริงไหมแล้วถ้าเกิดน้ำตาลไปกักเก็บอยู่ส่วนไหนมากๆมากๆเข้าตรงนั้นก็จะเสื่อมตรงนั้นก็จะสึกตรงนั้นก็จะกร่อนเร็วกว่าปกติจึงไม่แปลกเลยครับว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานมักจะดูแก่กว่าวัยเพราะมันกัดกินร่างกายหมดเลยครับมันเปรียบเสมือนสนิมในร่างกายทำให้คนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยมักจะพบปัญหาโรคแทรกซ้อนและเป็นปัญหาที่รุนแรงมากๆนอกจากนี้นะครับน้ำตาลยังส่งผลทำให้เลือดเราข้นมากขึ้นพอเลือดเราข้นหนืดมากขึ้นก็จะทำให้ระบบการจ่ายสารอาหารการจ่ายอากาศเนี่ยมันไม่ดีเหมือนเดิมก็จะกลายเป็นโรคระบบเลือดอย่างที่ผมได้เล่ามานั่นแหละครับผมที่เห็นเด่นชัดมากที่สุดเลยนั่นคือมือดำเล็บดำเริ่มเขียวต้องตัดขาทิ้งอะไรอย่างนี้นั่นแหละคือสาเหตุหรือแม้กระทั่งเบาหวานขึ้นตาทำให้ตาบอดก็เพราะว่าเลือดมันข้นเกินไปที่จะเข้าไปอยู่ในหลอดเลือดฝอยไปเลี้ยงดวงตาได้ยังไงล่ะครับนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมโรคเบาหวานถึงน่ากลัวแถมยังส่งผลกระทบต่อตับต่อไตอวัยวะที่ทำหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดถ้าเกิดว่าใครเป็นโรคเบาหวานนะครับต้องระมัดระวังให้ดีเพราะเพื่อนๆมีโอกาสที่จะเป็นโรคร้ายตามมาได้ทุกขณะถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะรักษาโรคเบาหวานหายแล้วก็อาจจะยังส่งผลร้ายต่อร่างกายของเราอยู่ดีครับมันก็เปรียบเสมือนรถคันเก่าๆที่โอ้สนิมเยอะมากๆเลยถึงแม้ว่าเราจะขัดสนิมออกหมดแล้วแต่มันก็จะไม่เหมือนเดิมจริงไหมเพราะฉะนั้นคนที่เป็นโรคเบาหวานครับต้องดูแลตัวเองตลอดชีวิตครับเราจะอ่อนแอกว่าคนทั่วไปประมาณสิบเท่าเลยทีเดียวโรคแทรกซ้อนเยอะมากๆและมีโอกาสเป็นโรคร้ายตามมาในภายหลังได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโรคเบาหวานจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากครับน้ำตาลถ้าเกิดอยู่มากเกินไปมันก็คือยาพิษชนิดหนึ่งครับและโรคสุดท้ายครับอย่างที่ห้าซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงนั่นก็คือโรคเกี่ยวกับระบบสมรรถภาพทางเพศนกเขาไม่ขันเสื่อมสมรรถภาพทางเพศหรือแม้กระทั่งคุณสุภาพสตรีเกี่ยวกับมดลูกครับมันอันตรายมากๆเลยนะฮะถามว่าทำไมถึงอันตรายกฎหนึ่งของธรรมชาติครับเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตไหนที่อ่อนแอธรรมชาติจะไม่อนุญาตให้สืบพันธุ์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เรามีปัญหาเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศนั่นคือสิ่งที่ธรรมชาติบ่งบอกครับว่าตัวคุณกำลังอ่อนแอถึงแม้ว่าโรคสมรรถภาพทางเพศจะดูไม่น่ากลัวแต่สาเหตุมันน่ากลัวมากๆครับร่างกายอ่อนแอ มันก็เลยทำให้สมรรถภาพทางเพศของเราเสื่อม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ใครเป็นโรคสมรรถภาพทางเพศนะครับ พึงสังวรไว้เลยว่าร่างกายเราไม่ได้แข็งแรงครับ เราอาจจะอ่อนแอกว่าคนทั่วๆไปประมาณสิบเท่าเลยทีเดียว ทีนี้เราก็ต้องลุ้นเอาละครับผมว่าส่วนไหนอ่อนแอมากที่สุด ถ้าเกิดส่วนไหนอ่อนแอโรคร้ายมันก็อาจจะปะทุได้ในเร็ววันนะครับ เรื่องของสมรรถภาพทางเพศไม่ว่าจะเป็นเครื่องเพศของผู้ชายหรือเครื่องเพศของผู้หญิง มันคือตัวควบคุมระบบฮอร์โมนของร่างกายครับ ซึ่งระบบฮอร์โมนของร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงนะครับ มันคือทุกอย่างในการทำงานของร่างกาย เราต้องใช้ระบบฮอร์โมนในการทำกิจกรรมทุกอย่างในร่างกายเลย และถ้าเกิดว่าระบบฮอร์โมนนี้มีปัญหา เราจะแก่กว่าวัยครับคำว่าแก่กว่าวัยไม่ใช่เพียงแค่หน้าเขียวนะครับ แต่อวัยวะทุกส่วนมันจะเสื่อมไวมากๆ เปรียบเสมือนไม้ใกล้ฝั่งอะครับ มันสามารถเกิดโรคแทรกซ้อนได้ทุกอย่าง และมันทำให้ระบบของร่างกายรวนหมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันรวนหมด ไม่เพียงแค่หัวล้าน ไม่เพียงแค่อะไรเท่านั้นนะฮะ มันรวนหมดทุกอย่างเลย โดยเฉพาะคุณผู้หญิงครับ เชื่อไหมครับว่าปัญหาเรื่องมดลูกของคุณผู้หญิงเนี่ยมักจะไม่ค่อยแสดงอาการจนกว่ามันจะเกิดอาการที่รุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งรังไข่ มะเร็งมดลูก กว่าจะแสดงอาการออกมาก็ระยะสามระยะสี่แล้ว มันน่ากลัวนะครับ มันเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวมากๆ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องตรวจทุกปี เพื่อสังเกตว่าสมรรถภาพทางเพศของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง และถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าสมรรถภาพทางเพศของเราเนี่ยมันเริ่มเสื่อมแล้ว ต้องพยายามออกกำลังกาย ต้องพยายามที่จะเทคอาหารการกินที่มีประโยชน์มากๆนะครับเพราะมันคือสัญญาณบ่งบอกว่าร่างกายของเรากำลังอ่อนแอกว่าปกติประมาณสิบเท่าเป็นอย่างน้อย แล้วเมื่อร่างกายอ่อนแอครับ ภัยจากโรคแทรกซ้อน ภัยจากโรคที่เป็นอันตราย มันก็สามารถจะเกิดได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้ระบบฮอร์โมนที่มันแกว่งๆ มันรวนๆก็จะส่งผลทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรวนทั้งระบบเลย พอร่างกายรวนทั้งระบบอวัยวะทุกส่วนมันก็จะทำงานแบบผิดผิดปกติ พอผิดปกติเยอะร่างกายเราก็จะเสื่อมเร็วนั่นเอง เพราะนั้นผมก็เลยถือว่าโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเป็นโรคที่อันตรายอีกโรคหนึ่งที่เป็นม้ามืดในขณะนี้เลยนะครับ และนี่นะครับคือห้าโรคที่อันตรายมากๆ รุนแรงมากๆส่งผลต่อร่างกายมากๆ และผมไม่อยากจะให้ใครเป็นมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังประสบปัญหาโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้อยู่นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองหายป่วยจากโรคนี้ให้เร็วที่สุด อย่าปล่อยให้เนิ่นช้า อย่าปล่อยให้เนิ่นนาน เพราะมันจะส่งผลต่อร่างกายไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่างแน่นอน ยิ่งนานร่างกายของเรายิ่งอ่อนแอ ร่างกายของเรายิ่งมีความเสี่ยงและบางโรคอาจจะเสียชีวิตโดยที่เราไม่ได้ล่ำลาคนที่เรารักเลยแม้แต่วินาทีเดียวนะครับส่วนโรคภัยไข้เจ็บอื่นมันอันตรายอยู่แล้วครับเรื่องโรคมะเร็งโรคไตอะไรพวกนี้อันตรายอยู่แล้วแต่ที่ผมไม่ได้เอามาเข้าอยู่ใน list เนี่ยก็เพราะว่าโรคมะเร็งโรคไตหรือโรคอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเรารู้มันก็รักษาได้ยิ่งวิทยาการสมัยนี้เนี่ยก็พัฒนาอยู่เรื่อยๆไม่แน่ครับในช่วงที่เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ห้าโรคเหล่านี้อาจจะไม่ใช่โรคที่น่ากลัวสำหรับวงการแพทย์อีกแล้วก็ได้นะครับแต่ณวันนี้นี่คือห้าโรคที่ผมไม่ต้องการเป็นถ้าเกิดเราไม่เป็นห้าโรคนี้ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งมันก็จะลดลงและเราจะมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้ของผมมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่เรารักด้วยนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าโรคไหนน่ากลัวนอกเหนือจากห้าโรคที่ผมได้เล่ามาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมได้นะครับแจ้งเหตุผลมานิดนึงว่าทำไมเพื่อนๆถึงคิดว่าโรคนั้นๆถึงน่ากลัวและรุนแรงนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ